หืม สวัสดีครับทุกคนเอาแต่เช้าแทโนเอ้ยเองนี่ อืม อืม เออ อะไรเจ้ เจ้บอกฉันโมโหหิวนะ กินเยอะขนาดนั้น อะไรเนี่ย เดี๋ยว เฮ้ย ดุกดิกดุกดิกนะฮะ อืม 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 อื้อหือ เดี๋ยวจะพาบัวไปใส่บาตรที่วัดนะครับ ตอนนี้ก็หกโมง เอ้ย เอ้ย โอ้ย เจ้ เจ้อย่านะ เสียวเจ้จังเลย เฮ้ย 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 กัดมือหลานเลย เฮ้ย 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 แกล้งหรืออะไรอ่ะ ฮะ แกล้งหรือเอาจริงเนี่ย หืม จริงหรือหลอกทำไมไม่บอกกัน เขาบอกเดี๋ยวเดี๋ยวนี้ไม่เตือนเลยว่า อาจี๊บแหมมีงานเหาะอีก เออเออเออไปท้าทายอำนาจของเจ้ได้ไงนะ เอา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 โจโหดูโอ้โหโหดู หญิงพูด ท้าทายอำนาจของเจ้ไผ่ อืมอืม อืม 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 ไปวัดก็ สักพักนะครับ ดีใจเหรอลูก ฮะ ได้น้องใหม่ดีใจเหรอ อืม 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 วันนี้ไฟดับนะครับ ไฟดับประมาณ ถึงแปดโมงครึ่งเหมือนเดิมนะฮะ อืม อืม ดู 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 ดูเธอทำ อ่ะโดนเจ๊เตะไปทีหนึ่ง อืม อันนี้ยกขากัน อาชีพ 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 โอ้โห อ๋อ แม่ แม่บอก อึ่งเล็กกับอึ่งใหญ่ ตื่นมาในขี้กระจายเลยนะฮะ ได้ยินแต่เสียงโอ๊กเอ็กเมื่อเช้า มาแล้ว นี่บ่นไรเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวเอาอีกทีนึง ไอ้บ่นไร ฮะ เสียบนหยัง เสียบนไร พันเหนียวอะไร อืม เฮ้ย เอ้ย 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 นี่ ไอ้ อันนี้ แน่ โห เตะปากเลย นี่แน่ โอ้โห อืม นี่ลมบะจอยนะ ลมบดีเหมือนหน้าตานะ อารมณ์มันดีเหมือนตัว อึดอัดนะ แน่น อ๋อเล่นเล่นเล่นอื้อตัวเองอีกเอา เอา เข้าไป อืม เอาละเอาละไปเล่นกันละ เจ้กัดเอานะ อืมอืมอืมดู แต่แต่ดูเจ้เขาก็ รักนะดูมาแล้วอะ เหมือนตอนกลางคืนก็นอนอยู่ตรงนั้นน่ะอึ่งไอ้เหี้ยนี่เจ้ตบไปทีนึง สมโนมีน้องแล้วลูกน้องลูกชื่ออะไรเนาะ <chuckles> เกิดมาดังโด่งเป็นปกตินะครับช้าง ไม่ใช่ว่าดังโด่งนะเกิดมาจมูกเป็นงั้นแหละ โด่งๆงั้นแหละไอ้เจ้เตะเหมือนกันนะอืม รักไปรักมาเจ้รำคาญครับหมั่นไส้ขอเตะทีได้ไหม แลกกันไหมล่ะโอ้โหน้องไม่ยอมครับดูอะ ฟึบเอาขาแหย่เข้าไปอย่างนั้นน่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดู โอ้ยเจ้เจ้เตะจริงไหมแม่ โอ้ยเดี๋ยวโนมีร้องนะบอกไปก่อน นี่แลกกันละ <chuckles> ลูกสะใภ้กับแม่ยายเป็นเรื่องปกตินะครับ อืม แต่ในลูกสะใภ้จะเก่งเหลือเกิน อืมอืมอืม อืมมาละมาละมาละ เฮ้ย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  มันเตะใครวะ เอาละเอาละตีกันละตีกันละ ตีกันละ เออตีกันละ ไอ้นี่ยกเลย โอ้ เออเออเออ เหมือนเจ๊จะเริ่มคึกแล้วนะ อืม เดี๋ยวฉันต้องโหดนะ ปกติฉันอยู่ในโหมดน่ารัก อืม อืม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  อืมอืม อืมอืมอืมดูดูจับบิดหูกันหน้าวะ ก็ไม่ยากว่ะก็ไม่ยากก็ไม่ยาก สับสนนิดนึง เออโอ้ใจเย็นแม่ย่าใจเย็นหมั่นไส้แล้วแม่ย่าเริ่มหมั่นไส้แล้ว อืม แม่ย่าเริ่มเครียดแล้ว นี่บ่นไรเสีย ไอ้เหี้ยแม่ย่าเริ่มเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่บ่นไรเสีย ยุครับยุให้ครอบครัวแตกแยกเรื่องเสีย ฝนไม่ตกนะครับท้องฟ้าแจ่มใสมาก นี่ นี่บ่นอะไรวะ บ่นอะไรวะ ไปละไปละไปละ แม่ย่ากับลูกสะใภ้ ผมชอบเม้นเม้นหนึ่งตะกี้เข้า อึ่งสองตัวอยู่ด้วยกัน อึ่งเล็กกับอึ่งใหญ่วะ ฮึบ ฮึบ หืม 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 หืมหยอกกันอืม มาละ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  เจไม่ทำอึ่งเออบ่เหลือเด้อ ใครบอกไม่ทำไม่เหลือเด้อ เจไว้ใจไม่ได้เด้อ นี่เลยตัวเตะต่อยตีเลยนะนี่ นี่โอ้เตะไม่ยากก่อนนะวะ อาชีพอาชีพเซตเองเองอุ้ยเอาละไม่ยากกับลูกสไปตีกันละ เซตเซตเซต บอกถ้าบัวไปงานไหนนะ อึ่งจะไปคุมเลย เดี๋ยวบัวเจ้าชู้ ไปแอบขึ้นสาวอีก ต้องไปคุมงานครับ ไม่ยากกับลูกสะใภ้แลกแข่งกันนะครับ อาชีพ อาชีพ อาชีพโอ้ย ขาล็อก เอ้ยไอ้โนโนโนเอ็งเอ็งเอ็งอย่าไปแย่กับแม่ย่านะเว้ยขาเอ็งหักนะลูก ไม่ย่านดัก อืมกลัวหรอก สาแม่ย่านฟ้องพี่บัวเลย ว่าแม่ยายทำหนู โอ้ยหัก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 ขาเนี่ย เล่นอะไรกันเนี่ยโอ้ ไม่ยอมเลยนี่ก็ไม่ยอมหนูไม่ยอมหนูไม่ยอม สงสารบัวบานเถอะลูกฉัน หมดเลย คาสโนวา อืม หนู โน เอ็งดูเอ็งดูขาเจ้โน ขาเจ้นะโนไม่ใช่เบาๆนะลูกนี่บอกเจ้บอกอยากเตะทะลุเหล็กจังเลย โอ้โอ้โอ้อะไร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 โอ้โอ้เจเริ่มของขึ้นแล้วนี่เวลาเจของขึ้นเป็นอย่างนี้เอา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  อืม อืม เจอหมาแล้ว อืม นี่ อืมตอนคืนเรารักเขา นอน อืม นี่ยังยังยังเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะหรือแม่ยาย หรือแม่ย่าเอ๊ะ เอ๊ะ พลังแห่งเจเจเขาอะ อืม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  เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้วเอาเอาโอ้โหดูย่น <chuckles> ขาย่นไปทั้งตัวดูอะ <chuckles> ดูความอ้วน แม่ เหมือนขาใครหลายๆคนไอ้ยะ เอาละเอาละครับ เสือบอกตบปากตอนนี้ หืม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  ป๊าบ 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 อืมป๊าบตบกันแล้ว อืมได้ครับ เฮ้ยเดี๋ยวนี้ไฟดับ สิเขาจะขายตอนแรกเขาบอกจะขายผลไม้ตอนเช้าอะ ผมว่าผมแบบ เหนื่อยๆเขาก็เลยบอกไม่ขาย ผมเลยว่าไปขายตอนเย็นไป ห้าโมงเย็นนะฮะ เฮ้ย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  เอาละเจเตะแล้ว เจอย่าดันนะเจ ดันขาใส่นี่ เจ็บขาเลยนะเจ เนาะ ไม่รู้ในใจเจคิดอะไรนะ ถ้าเจดันขาโนนี่เจ็บเลยนะ โอ้โหโดนเตะไปทีหนึ่ง อืม แล้วไอ้บัวเอาหัวไปชนแม่นะแม่กดหัวใส่เหล็กดิ้นตายแล้ว อืม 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 เอฟ ซี บอกแม่อึ่งกับลูกอึ่ง อาชีพ เอ้ย อาชีพ อือหือดูจับจับปากก่อนจับปากไม่ยาก นี่ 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 โอ้ดีเลย ตดให้แม่แม่ฟังอีก เพราะไหมจ๊ะ เป็นเสียงความถี่สูง อืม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  บอกนี่ ตดไหม ไอ้ยา เฮ้ยเฮ้ย เออมีสไลด์สไลด์ขี้ตัวเองนะสไลด์คลิสไลด์คลิเอ้ยยอมเล่นยอมแล้วโอ้โหเล่นโอ้โหอะไรเนี่ย เอ้ย โน บักกอกลงหัวนะ อาชีพนอนก่อน อาชีพ อาชีพอาทิม อาทิม โอ้ยเละอึเต็มเลย ตาเล็กเลียก ว้ายอึเต็มตัว นอนทับคลิเหรอ อืมเอาให้ได้ไปดูบัวบานก่อนดีกว่าถ้าสิบแปดนาทีแล้ว ฝากกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ สวัสดีครับ